ประเทศกรีซมีเจ้าของเรือบรรทุกรายใหญ่ และบริษัทเรือบรรทุกจำนวนมาก เป็นประเทศเจ้าของเรือบรรทุกที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาโดยตลอด แต่ตัวเลขสถิติล่าสุดของบริษัทวิจัย Clarksons ซึ่งเป็นองค์กรการวิจัยการเดินเรือชื่อดังของโลก ได้แสดงว่า ศักยภาพการบรรทุกเรือของจีนได้แซงหน้ากรีซ ได้กลายเป็นประเทศเจ้าของเรือบรรทุกที่ใหญ่ที่สุดของโลกอีกด้วย ปัจจุบันขนาดเรือที่เป็นเจ้าของจากจีน มีขนาดบรรทุกสินค้ามากถึง สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านตัน คิดเป็น สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลก ขณะที่บริษัท Coscoshipping สาขาต้าเหลียนรายงานว่า ในบรรดาการซื้อขายของปีนี้ มีมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากลูกค้าของจีน การเพิ่มพูนจำนวนเรือของจีนนั้น ได้มาจากการขยายตัวอันรวดเร็วของการค้า และกิจการขนส่งทางทะเลที่กำลังฟื้นฟู และอุตสาหกรรมการต่อเรือที่ก้าวหน้าของจีนด้วย